สวัสดีค่ะ นี่คือชีวิต ชาวสวนจริงๆเลยนะคะ ต้องอยู่ในสภาพนี้นะ ไม่สนุกนะเพื่อนๆ <laughs> เหนื่อยมากดูสภาพก่อน วันนี้บอกเลยว่าจะพามาดูครึ่งหลังนะคะนนครึ่งหลังเพราะให้เพื่อนๆดูครึ่งหลังหน่อย อันนู้นครึ่งหลังของเรานะคะ ยังเป็นป่าอยู่ยังไม่ค่อยเป็นสวนสมบูรณ์เท่าไหร่ หลังไปป่านี้อีกก็ยังมีรุ่นเล็กๆอยู่อีกนะคะ อันนี้เรายังอยู่ยังกึ่งกลางไม่ถึงกึ่งกลางนะก็ ไม่ถึงกึ่งกลางแล้วก็อันนู้นข้างเมื่อกี้ครึ่งหลัง อันนี้ครึ่งหน้าค่ะ ครึ่งหน้านี่เริ่มเป็นสวนทุเรียนแล้ว แต่ว่าครึ่งหลังยังเป็นกึ่งสวนกึ่งป่าอยู่ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปข้างหลังจริงๆอีกทีนึงวันนี้ก็ดู ครึ่งก่อนอย่างนี้อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งอ่ะแต่ว่าโอเคดูครึ่งหน้าแล้วกัน นี่แหละค่ะชีวิตชาวสวนและ ทั้งปลูกต้นทั้งไดหญ้าทั้ง ทุกอย่างเลยต้องทำได้หมดทุกอย่างเลยนี่คือชีวิตชาวสวนจริงๆ
ต้นนี้จะรอดไหม
ต้นนี้อ่ะ
<laughs>
มันป่วยแล้วนะ
แนวโน้ม
แต่ว่าเราเสริมไว้แล้วค่ะนี่เราเสริม
อ๋อ อ๋อต้นนี้เสริมไปแล้วใช่ไหม
ต้นเล็กไว้แล้วเป็นทุเรียนพื้นบ้านนะคะอันนี้เราเสริมไปแล้วเพราะว่าต้นโน้นมันป่วย
ถูกแล้วนะ อืม
ต้นทุเรียนพื้นบ้านมันจะทนฝ่าไม่ค่อยป่วยนี่ไดหญ้าแต่งโคน
ใช่ ที่ผ่านมารู้สึกว่ามันไม่ค่อยตายนะพอโตเลยเนาะ
ใช่มันทนเยอะเลยทนโรคทนแล้งอะไรได้ดีกว่า
ตรงนี้หน่อยนะที่หัวน้ำนะ
นี่แหละค่ะ นี่คือชีวิตจริง โอเค
อืม
เนี่ยต้นนี้ไม่สมบูรณ์งั้นต้องเสริมต้น
อืม
เล็กไว้ มีทั้งสวยแล้วก็ไม่สวยคล้าๆกันไป ดูต้นสวยมั้งดูไม่สวยมั้ง ดูต้นนู้น ต้นนี้เป็นต้นเดิมของเราเลยที่เหลืออยู่
อันนี้กี่ปีได้ครับตัวนี้
ต้นนี้เกือบ5 ปีแล้วนะ
นี่เหรอ
ใช่มันปลูกตั้งแต่ครั้งแรกเลยแต่ว่ามันชะงักไปพักนึงไงแล้วมันเพิ่
ห้าปี
งเจริญเติบโตขึ้น
ห้าปีน่าจะเป็นลูกเลยไหม
ของคนอื่นเลยเป็นลูกของเรามัน
โอ้นี่ห้าปีเหรอ
ก่อนหน้านี้มันแย่รุ่นเขาตายหมดอ่ะเหลือเขาอยู่นี่ไง
อ๋อ แต่ก็โคนต้นก็แข็งแรงดูใหญ่เนาะ
แต่ก็ต้นใหญ่มากดูโคนสิ
โอ้
โคนเบ้อเร่อเลย
โห อืม
นี่อันนี้เป็นสมบัติเดิมที่ปลูกตั้งแต่ ก็ไม่ใช่รอบแรกทีเดียวนะเพราะรอบแรกทีเดียวมันเป็นต้นพื้นบ้านไง
ใช่ นี่เอ็มปลูกไหมอ่ะไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้นที่แม่ซ่อมไว้ก่อนเอ็มเข้ามา
อ๋อ
มันไม่ถึง5 ปีหรอกมัน3 ปีป่ะ เพราะว่ารอบแรก5 ปีเราปลูกทุเรียนบ้านใช่ไหมอ่ะ
ใช่
อันนี้เป็นทุเรียนรอบที่ว่า ซ่อมเป็นต้นพันธุ์แล้ว
เออจำไม่ได้เลยนะ
3 ปีป่าแล้วต้นนี้3 ปีป่า
<laughs> ลงไป ตามจนมึนหมดแล้ว
ใช่
อ่ะเริ่มไปต่อ
แล้วก็ที่เหลือต้นเดิมอยู่ไม่กี่ต้น
แต่ข้างหน้านี้ก็เริ่มเป็นดูเป็นสวนแล้วเนาะ
ข้างหน้าโอเคมุมนั้นจะสวยมากเลยมุม ช่วงนี้แตกยอดดีมากเลยค่ะ
ที่ต้นเล็กๆเนี่ยอย่างเช่นแต่นี้เนี่ยมันเป็นแต่เสริมใช่ไหม
แตกยอดทุกต้นเลย แถวเสริมที่เรา แถวเสริมไงแถวเสริมเพิ่งปลูกแล้วก็เนี่ย
เออ เป็นการปลูกเขาเรียกอะไรสลับปันปลาใช่ไหม
เป็น ปลูก ใช่เป็นแถวเสริมสลับพันปลากับแถวเดิมแล้วก็ รอบนี้จะปลูกเป็นทุเรียน ต้นเม็ดทุเรียนพื้นบ้านหมดเลย
อืม
เพราะว่ามันทน เนี่ยพวกนี้เสียบได้หมดแล้วไม่เสียบได้
ใช่
ดูแตกยอดทุกต้นเลยพ่อดูดิ
ใช่ใช่
แตกยอดทุกต้นเลย
อันนี้เพิ่งใส่ปุ๋ยไปด้วยเนาะ
ใช่มาเที่ยวนี้สบายหูสบายตา
อืมเที่ยวนี้สวยจริง
ชื่นใจเลย ต้นพัน
ๆก็ดี
ดู ต้นเล็กยังแตกเลยดูสิ
เออนี่ต้นเล็กอันนี้เป็น
อันนี้ต้นทุเรียนต้นพันธุ์แล้วนี่ต้นพันธุ์แล้วหนุนต้นเสริมต้นเม็ด
ต้นพันธุ์ยัง น่าจะต้นพันธุ์เลยเนาะ เออแล้วมีเสริมอีกต้นหนึ่ง
เสริมเม็ดเอาไว้ต้นหนึ่งเผื่อ
อืมนี่ก็แต่ยอดสวยจัง
กันไว้ แตกทุกต้นเลย
ดูเหมือนเล็กแบบนี้ก็ประมาณสัก
อุ้ยนั่น
120นะ
เกินไม่รู้ว่า เกินแล้วไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันหน้าหกอ่ะ
เออ
เออเหมือนเล็กแต่ว่ามันเออ
แตกยอดทุกต้นเลยปุ๋ยแสดงว่าปุ๋ยนี้โอเคเลย แตกยอดนี้ทุกต้นเลย
อืม คือทุเรียนเนี่ยตอนปลูกใหม่ๆมันดูไม่สวยเนาะ
ไม่สวยเลยเพราะว่า
พอต้นเล็กๆมันไม่เหมือนที่อื่น
ต้นเล็กๆมีแต่หญ้ามีแต่ดิน
เออ มันดูแล้วมัน
แต่พอเริ่มโตดูเหมือนจะ
เออ
ต้นชิดกันได้ไหม
ใช่ พอมัน แตกออกก้างเนี่ยก้างละ1 5สัก1 ฟุตเนี่ยประมาณฮะก็ครึ่งเมตรเลยเนาะ
ดูต้นดูเม็ดต้นพันธุ์ทุเรียนบ้านนะสวยโอเค
อืม นี่ทุเรียนบ้าน โอ้นี่ท่วมหัวนะเนี่ย
อันนี้เสียบได้หมดแล้ว
อันนี้ไอ้2
ได้
เมตรได้เลยนะตอนนี้
ได้ต้นนี้
มีแมลงข้างบนนั้น
ไหนอ่ะ
มีแมลง
ไหนอ่ะ
อะไรก็เรียก
เต่าทองด้วยไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้ ในตัวนี้อันนี้อะไร
อันนี้หมดเลย โน่นต้นโน้นมูลสันคิง
ไหน
มูลสันคิงต้นนู้น
โอ้
ต้นบานๆอันนั้นจะเป็นมูลสันคิง
คิง
แถวต้นถัดลงไปก็มูลสันคิงแล้วต้นใหญ่ถัดลงไป
ตัวนู้นเหรอ นี่ต้นนี้ มายืนไหมอ่ะ มายืนเคียงหน่อยได้ไหม โอ้ต้นนี้กี่เม็ดได้อะ
ต้นหน้าก็มูซังคิง
อันนี้ก็มูซันคิง หมอนทอง
ยืนเป็น
โอ้คนที่2 เมตรกว่าแล้วตอนนี้นี่เรียนทุเรียนบ้าน
อันนี้ทุเรียนพื้
พื้นเมือง
นบ้านค่ะ ยังไม่ได้เสียบ ยังไม่ได้เสียบข้าง
ได้ถุงเท่าไหร่อ่ะ
160
160นี่มัน2 เมตรกว่าแล้ว เนี่ยเหมือนดูแบบเล็กๆกันนะแต่ว่ามันก็โตแล้วแหละ ต้นนู้นเลยต้นนู้นก็สวยนะ
ต้นนั้นสวย ต้นนั้นหมอน
โอ้ โคนใหญ่มากเลยตอนนี้
ก็ต้องเดินไปมุมโน้นมุมนู้นจะสวยทุกต้นเลยเดินไปจบตรงนู้น
ไม่เป็นไร
นี่ไป
ได้ สวยแล้ว
โอเคเดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่ค่ะเดือนหน้า